สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรชฎาพัฒน์สุขกาย ผู้รับผิดชอบโครงการ U2T พื้นที่ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย การดำเนินโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ หรือโครงการ U2T ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ณ พื้นที่ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับเศรษฐกิจ เกิดการจ้างงานของประชาชน บัณฑิตจบใหม่ และนักศึกษาให้มีงานทำ และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่มีความครอบคลุมทุกประเด็นปัญหาความต้องการของชุมชน ทั้งนี้จากการลงพื้นที่และร่วมหารือกับผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้นำชุมชน กลุ่มวิสาหกิจ และตัวแทนกลุ่มอาชีพ สามารถกำหนดกิจกรรมภายใต้โครงการ U2T ดังนี้ 1. กิจกรรมการยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน ด้วยการออกแบบภาพลักษณ์สินค้า และการตลาดด้วยช่องทางเทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่ 2. การพัฒนาศักยภาพและการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ตำบลศรีดอนมูล 3. การถ่ายทอดองค์ความรู้การส่งเสริมสุขภาพของประชาชน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผลการดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมา กิจกรรมการถ่ายทอดองค์ความรู้การส่งเสริมสุขภาพของประชาชน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลให้ชุมชนเกิดความต้องการรับรู้ถึงการป้องกัน และดูแลตนเองให้ห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางทีม U2T ได้ส่งเสริมการสร้างการรับรู้ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กลุ่มอสม กลุ่มผู้สูงอายุ เกี่ยวกับการดูแลตนเอง และการส่งเสริมสุขภาพเพื่อการป้องกันการแพร่ระบาด การสร้างความเข้าใจการอยู่ร่วมกับผู้มีความเสี่ยงติดเชื้อ พร้อมจัดทำสื่อสร้างความเข้าใจในรูปแบบของอินโฟกราฟิก ในการดูแลป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโควิด -19 กิจกรรมการยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน ด้วยการออกแบบภาพลักษณ์สินค้า และการสื่อสารการตลาดด้วยช่องทางเทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่ ได้ดำเนินการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าของ 5 กลุ่มวิสาหกิจชุมชนศรีดอนมูล 1. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวศรีดอนมูล ที่เกิดจากการรวมตัวของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกข6ข้าวหอมมะลิ105ที่ได้รับรางวัลเมล็ดพันธุ์ข้าวระดับชาติปี 2564 โดยดำเนินการเพิ่มมูลค่าข้าวศรีดอนมูล ด้วยการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ปรับโลโก้ และการออกแบบตกแต่งบูธนำเสนอข้าวศรีดอนมูลในกิจกรรมพิเศษต่างๆ กลุ่มวิสาหกิจไข่เค็มศรีบุญยืน เป็นไข่เค็มที่ขึ้นชื่อของอำเภอเชียงแสน โดยกลุ่มวิสาหกิจพบปัญหาความเสียหายจากการนึ่งที่ทำให้ไข่แตก ไม่สามารถจำหน่ายได้ ทางโครงการ U2T จึงช่วยแก้ไขปัญหาโดยการนำองค์ความรู้การแปรรูปอาหาร นำไข่ขาวที่เสียหายมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ คือผงความเค็มจากไข่เค็มค่ะ ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ต้องการความเค็มและโปรตีน อีกทั้งพัฒนาเป็นขนมเบเกอรี่จากไข่เค็ม คือเปี๊ยะไข่เค็มลาวา รวมทั้งการออกแบบการปรับโลโก้ บรรจุภัณฑ์ เพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ กลุ่มวิสาหกิจข้าวแตนด้วยรสชาติ ความหอม ความกรอบของข้าวแตนสีดอนมูลเป็นที่เลื่องชื่อความอร่อย เพื่อเพิ่มรายได้ให้กลุ่มวิสาหกิจ จึงได้ออกแบบโลโก้และบรรจุภัณฑ์ ส่วนกลุ่มวิสาหกิจจักสานค่ะ ซึ่งเป็นหัตถกรรมพื้นบ้าน เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของกลุ่มผู้สูงอายุ ทักษะการสานที่ปราณีต ต่อยอดสู่การออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ตามแนวแฟชั่น และของตกแต่งบ้าน สำหรับกลุ่มวิสาหกิจตุง ซึ่งถือว่าเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ความประณีตการทอตุง สามารถถ่ายทอดเรื่องราวหัตถกรรม วิถีชีวิต ความเชื่อ ด้วยการต่อยอดจากลวดลายสู่การสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ทั้งนี้ยังได้เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์สินค้า ด้วยการนำเสนอสินค้าผ่านการเล่าเรื่องราวที่สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ เทคนิคการถ่ายภาพนำเสนอบนช่องทางออนไลน์ อีกทั้งยังได้เพิ่มช่องทางการตลาดเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยการประสานความร่วมมือกับร้านมาลองเตอะและผ่านช่องทางเพจวิถีชีวิตหมู่เฮาชาว SDM โดยสร้างการรับรู้กระตุ้นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศรีดอนมูล 3. การพัฒนาศักยภาพและยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ตำบลศรีดอนมูล โดยการนำต้นทุนทางประวัติศาสตร์เมืองโบราณอายุกว่า 1,000 ปี วิถีชีวิตวัฒนธรรม แหล่งรวมพลังความศรัทธาล้านนา สู่การออกแบบเส้นทาง กิจกรรมการท่องเที่ยวประสบการณ์เชิงสร้างสรรค์ การสร้างเรื่องราวการท่องเที่ยวของตำบลศรีดอนมูล ที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวพื้นที่อำเภอเชียงแสน อำเภอแม่สายตามเส้นทางพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจ และการจัดทำอีบุ๊กเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์สินค้าและกิจกรรมการท่องเที่ยวประสบการณ์เชิงสร้างสรรค์ของตำบลศรีดอนมูล ทั้งนี้การดำเนินโครงการ U2T ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีดอนมูล ผู้นำชุมชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมแบบบูรณาการ เพื่อเกิดผลเชิงประจักษ์และเกิดความยั่งยืนและสร้างรากแก้วให้ประเทศต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลแก้วปวงคำ เป็นตัวแทนของโครงการมหาลัยสู่ตำบล U2T ศรีดอนมูลค่ะ ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับบัณฑิต ประชาชน นักศึกษา กลุ่มอาชีพต่างๆ หน่วยงานในพื้นที่ โดยเฉพาะอบต.ศรีดอนมูล กำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ให้ความสนับสนุน กับทีม U2T ตลอดมา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสร่วมงานในพื้นที่ในระยะต่อๆไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอุทัยแสงแก้วประธานสภาวัฒนธรรม ตำบลศรีดอนมูล ครับจากที่โครงการของ U2T เข้ามาดำเนินงานในพื้นที่ตำบลศรีดอนมูล ซึ่งตำบลศรีดอนมูลได้รับประโยชน์หนึ่งทำให้ คนที่ว่างงาน ได้มีงานทำ อันที่สองประโยชน์จาก ผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น มีมูลค่าเพิ่มขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณทีมงานโครงการของ U2T เป็นอย่างมากที่มาช่วยสนับสนุน ทำให้ตำบลศรีดอนมูลนั้น เป็นที่รู้จักของคน ทั่วประเทศและทั่วโลก และสุดท้ายก็ขอขอบคุณ U2T เป็นอย่างมาก คิดว่าเราพี่น้องตำบลศรีดอนมูลคงจะได้ร่วมงานกับ พี่น้อง U2T ต่อไปในวันข้างหน้าเพื่อความเจริญของชุมชนและพัฒนาของชุมชน ขอบคุณครับ